เตอร์ครับมักสีหยัง
เติมมาสีม่วง
สีม่วงบ่แล้วใหญ่มาอยากเป็นอีหยัง
อยากเป็นนักดับเพลิง
<gasps> เป็นนักดับเพลิงบ่นักดับเพลิงนี่ เขาเฮ็ดอีหยังแน่
ดับไฟ
ป๊าดอยากไปดับ
ขี่รถรับดับเพลิง
ป๊าดโถน้องฟอยโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
คุณหมอค่ะ
โอเค
การแล้ว
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
ไปแต่นะ
ฮะ
ทหารทหารอีกคน
<laughs> บ่แม่นยิงคนทหารบ่ได้ยิงคนครับ ทหารนี่ดูแลประเทศ ดูแลความสงบของประเทศ เตอเคยได้ยินข่าวน้ำท่วมบ่ยามน้ำท่วมนี่พี่ทหารนี่ขี่เรือมาซอยเด้เรือนั่นน่ะเรือดำน้ำแม่น
โอ้เรียกอำนาจทหารบอก
แม่น
ไงคืออยากเป็นยังเที่ยว
พี่ทหารบ่ได้
เที่ยวไงคืออยากเป็นยัง
ยิงคนพี่ทหารมาซอยคนโอเคบ่เข้าใจบ่
มีรถทหารบ่มีรถถังบ่
มีมี มีรู้จักบ่รถถัง
คุณครูค่ะมีตำรวจด้วย
ใช่ใช่ คุณตำรวจก็มีหน้าที่ดูแลความสงบ
เหรอ
เรียบร้อยใช่ค่ะ
แล้วนักดับเพลิงล่ะแล้วมีโจร
เลย นักดับเพลิงก็สิบักหลาบอกคุณครูไงเพิ่นมีหน้าที่อีหยังก่อน
ครูหนูรับไฟ
ถูกดับไฟ